ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะฮะพบกับผมริชนี่เกมเมอร์นะฮะวันนี้ก็อยู่กับเกม Pokemon Go นะฮะ ซึ่งเป็น Pokemon Go ที่มีตัวเดินให้เลยนะฮะซึ่งมาพร้อมกับแอปกายนะฮะต้องมาคู่กันนะฮะซึ่งถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งไม่สามารถที่จะเล่นได้หรือไม่สามารถที่จะเปิดขึ้นมาได้ ซึ่งถ้าขาด Pokemon Go นะฮะกระต่ายยังสามารถเข้าได้แต่ไม่มีโปเกมอน แต่ ก็มันจะมี Pokemon Go ให้โหลดอยู่ข้างในนะฮะ นะครับเข้าไปที่รูปกระต่ายครับ สำหรับคนที่โหลดกระต่ายมาแล้วนะให้เข้าไปที่กระต่ายครับ ก็รอสักครู่นะฮะ พอเข้ามาเสร็จแล้วนะฮะหน้าตาก็จะเป็นประมาณที่ว่ามีแอปให้โหลดนะฮะก็จะมี Pokemon Go แล้วก็เป็นของญี่ปุ่นเขานะฮะก็ก็ เราก็โหลดมานะฮะสำหรับใครที่ จะโหลดก็ก็ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้กันแล้วกันนะฮะโอเค ต้องขออภัยนะครับเน็ตกากครับ ไม่ใช่กากหรอกคือผมนอนห่างจากเสา Wi-Fi บ้านผมเอง นี่ครับมันจะมีให้โหลดครับกดโหลดดาวน์โหลดอันแรกเลยนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีก็นี่ครับเข้ามาในกลุ่มผมเลยนะฮะ นี่ครับ Pokemon Go Thailand .com นะเพิ่งสร้างเมื่อกี้นี้นะฮะ ก็เข้ามาครับมาคุยกันได้ครับ ไม่ว่าจะคุยกันเรื่อง Pokemon Go นะครับหรือจะรับปั๊ม Pokemon Go ก็ต้องผ่านก่อนนะฮะโอเค โอเค นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Pokemon Go นะฮะ เดี๋ยวรอกันสักครู่นะฮะ พอเข้า Pokemon Go นี้นะฮะอ่าเครื่องผมอาจจะแหลกหน่อยนะเพราะว่าเครื่องผมมันจะกระตุกนะฮะเพราะไม่รู้อะไรนะครับแต่ถ้าผมไปใช้ ASUS นะฮะ ASUS Zenfone นะฮะ ปีที่แล้วนะฮะก็ไม่มีแหลกเลยนะ อ่าแล้วก็อ่า อันนี้เป็นเฉพาะ Android นะฮะ iOS ยังไม่มีไม่เห็นนะ โอเคเข้ามาที่ Pokemon Go ครับ อ่า มันจะตอนเข้าไปก็อาจจะแหลกหน่อยๆนะฮะเพราะว่า คือผสมกับเครื่องผมแหลกแล้วก็ตัวเกมเขา ไม่ใช่คือเน็ตผมแหลกแล้วด้วยนะฮะแล้วก็เน็ตผมช้าเครื่องผมก็ช้าด้วยนะฮะอ่ะ กดโอเคครับนี่ครับ จะมีให้เสาให้ท่านหมุนนะฮะแล้วก็จะมีตัวเดินให้ท่านเดินได้นะครับเดี๋ยวไม่ต้องไปปรับอ่าใช้ อ่าจำลองอ่าจำลองตำแหน่งแอปจำลองตำแหน่งก็ไม่ไม่ต้องใช้นะครับสามารถกดเดินได้เลย นะครับติดตั้งแล้วโหลดได้ติดตั้งแล้วเล่นได้เลยนะฮะโอเค นะฮะ อ่า เห็นไหมครับ มีโปเกมอนปกติครับ เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้าหมุนสับโปเกมอนให้ดูนะครับ ว่าไม่โดนแบนนะฮะ ไม่มีการโดนแบนนะ อ่า ของผมจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่า เห็นไหมครับ กระเป๋า backpack ผมเต็มนะ ก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ อ่า เห็นไหมครับ โอเคนะ สำหรับใครที่ อ่า อยากจะให้ผมบอทให้นะฮะ ซึ่งบอทนี้ผมสามารถ อ่า บอทผมจะบอทให้หนึ่งคืนเลยนะฮะ คือหนึ่งคืนนี้ก็ประมาณหลายชั่วโมงอยู่นะฮะ ซึ่งในคิดในราคา เอ่อ เท่าไหร่ดี ผมก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดต่อกันทีหลังนะครับ บอกไม่ได้ ราคากันบอกไม่ได้นะ โอเค นี่ครับ ลองแอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะ ซึ่ง แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้นะครับ ท่านเข้ามาท่านก็สามารถโพสต์อะไรได้อะไรได้หมดนะฮะ สอบถามกันได้ครับ ไม่มี ไม่มีการแบนหรือว่าไม่มีการเตะออกจากกลุ่ม แล้วก็ไม่มีการลบโพสต์ข้อความชาวบ้านชาวเมืองกันนะครับ ผม ผมจะไม่ลบนะครับ โอเค นี่ครับ ก็ตาม ตามชื่อเลยครับ โปเกมอนโกไทย อ่า พิมพ์เข้ามาในนี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ พิมพ์เข้ามา ก็พูดคุยกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มีการออน อ่า ผมจะออนทั้งวันเลยนะครับ ไม่มีการหยุดออนนะฮะ โอเค ทักมาได้ครับ ทักแชทมาได้เรื่อยๆครับ โอเค เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ โอเค วิธีการจะหากลุ่มของผมนะฮะ เข้าไปตรงนี้ครับ กดไปที่ค้นหาแล้วครับ แล้วกดวางครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ Pokemon Go Thailand แล้วก็จุด เขียนให้ถูกด้วยนะครับ P ตัวใหญ่ P ตัวใหญ่ แล้วก็โปเกมอนนะครับ แล้วก็ Go ตัวใหญ่ครับ แล้วก็ Thailand เว้น แล้วก็ Thailand แล้วก็จุด ซี โอ เอ็น ครับ ทอน นะครับ ซึ่งจะมีผมอยู่สามคนแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามกลุ่มผมเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเกมเศรษฐี หรือว่าจะเป็นการแฮ็ก อ่า ใช้เกมแฮ็ก อะไรที่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่หลุด หรือเป็นการโกงแต้ม หรือจะโกง ไอ ดี Pocket ก็ ก็คุยกันได้นะครับ คุยกันได้ ไม่ได้ยังไงก็บอกเลยนะฮะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้จบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe นะครับ แล้วก็มาติดตามกลุ่มผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อรู้ข่าวสารก่อนที่ผมจะลงคลิปลง YouTube นะฮะ ก็จะคนในกลุ่มจะรู้ก่อนเลยนะครับ โอเคครับ